โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมท็อฟฟี่สายบิดแดนระเบิดนะครับ ตอนนี้ก็นั่งถ่ายอยู่หน้าบ้านนะครับ <coughs> หลังจากไม่ได้อัพคลิปนานเลยในช่องนะครับก็ช่วงนี้มีหลายคนเลยอยากให้ผมนะครับรีวิวรถให้ชมหน่อยรถให้ฟังหน่อยว่าทำอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็รถผมเนี่ยทำไมแปลงเป็นทรงนี้ไปซะแล้วหลังจากที่ขับสปอร์ตนะฮะหรือแปลงไปเป็นอีกตัวหนึ่งอะ fairing อะไรนะเขาเรียกนะ CBR 1000ไหมหรือ fairing ไออะไรนะ fairing สนามอะไรสักอย่างนึงอะที่ผมแปลงก่อนนะเนี่ยคันสีขาวอะลายไอกัญชา แล้วก็แปลงกลายมาเป็น touring เฉยเลยหลายคนก็เห็นผมอัพรูปลง Facebook หรือ TikTok ก็เลยขอรายละเอียดนะครับตอนนี้แปลงเป็น CBR 500X นะครับไฟหน้าไม่ใช่เดชุดหน้า fairing อ่ะเป็นของ CB 500X นะครับแต่เขาเรียกจริงๆกันนะเขาเรียก 650X นะครับ CB 650X คนที่ติดตามผมมาก็น่าจะรู้นะครับว่าก่อนหน้านี้คันนี้เป็นรถรุ่นอะไรนะครับ <coughs> คันนี้ เดี๋ยวขอรถผ่านไปก่อนคันนี้ก่อนหน้านี้นะครับเป็น CBR 650F นะครับเป็นตัว 2017 นะครับสีขาวเนาะ หลังจากแต่งไปหลายแนวหลายสีหลายล้อสติกเกอร์หลายลายก็กลายมาเป็น touring ณปัจจุบันนี้นะครับก่อนที่จะแปลงเนี่ยก็คิดหนักอยู่นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยค่าแปลงผมก็คิดว่ามันแพงมากนะ <laughs> สำหรับผมนะ 34,000 นะครับก่อนจะไปแปลงนะครับก็ตัดสินใจอยู่พักใหญ่ๆเลยแหละ แต่ว่า มาเลยเอามาเลย โอเค โอ้รถอีกคันหนึ่ง เด็กข้างซอยนะฮะเดี๋ยวมาเอารถมาก่อนหน้านี้นะครับผมก็เกิดอุบัติเหตุนะครับไปชนแถวบ้านนี่แหละหลังจากกลับมาจากทริปนะครับ ชนที่หน้าสถานีรถไฟใกล้บ้านนี่แหละ วินมอเตอร์ไซค์ปาดหน้านะครับโชคหน้าเนี่ยงอก็เลยได้ตัดสินใจสักทีนะครับก็ได้ ส่งรถนะครับไปแปลงที่กรุงเทพนะครับก็บอกพี่เขาถามพี่เขาว่าพี่พอหาโช้คมือสองให้ผมได้ไหม ถ้าพี่หาได้เนี่ยผมก็จะส่งรถไปแปลงเลยที่พี่เลยพี่เปลี่ยนให้ผมได้ไหม จริงๆโช้คใช่ไหมมันสามารถดัดได้ใช่ไหมหรือซื้อมือหนึ่งอ่ะคู่หนึ่งไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ 8,000 หรือ 9,000 คู่หนึ่งนะโช้คหน้านะทั้งโช้คเลยทั้งยวงมันเลยแต่ว่าพี่เขามีมือสองครับมือสองก็อยู่ที่ไม่กี่บาทเอง 3-4 พันนี่แหละผมไม่แน่ใจคู่หนึ่งนะ แต่ว่ามันไม่ได้งอแค่โช้คฮะโช้คเก่าผมอยู่ในบ้านมีให้เห็นอยู่ไอ้นี่แผงคอเนี่ยงอไปหมดเลยทั้งชุดเลยทั้งแผงผมไม่แน่ใจว่าโครงมันงอด้วยหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้รถก็กลับมาเป็นปกติแล้วแปลว่าชนเบาๆนะชนเฉียดชนท้ายเขานิดหน่อยเองแต่รถเขาอ่ะล้อนี่เบี้ยวเลยอ่ะเป็นเลข8เลยล้อหลังเขามอไซค์ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรแล้วก็ ช่วงนี้นี่เห็นไหมแตกไปหมดเลยเนี่ยช่วงนี้ถลอกแตกไปหมดเลยชนช่วงนี้ แต่ยังใส่อยู่นะฮะเพราะว่าเสียดายโปรเจคเตอร์ผมทำมา 4,500 ไง ไปจอดนานช่วงนี้จอดนานมากสนิมขึ้นเลยไม่ต้องไปโฟกัสนะครับ <laughs> เพราะผมติดเกมช่วงนี้จอดนานเกือบปีเลยไม่ได้ขับไปไหนเลยแต่ว่ายางก็แข็งนะแต่ว่ายางรถเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับคู่หนึ่ง ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะจำไม่ได้ละหมื่นกว่า 14,000 15,000 ประมาณนี้แหละคู่หนึ่ง อ่ะโอเคมารีวิวนะครับรายละเอียดมาผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับค่าแปลง แล้วก็ ค่าจัดส่งนะครับจัดส่งทางไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ผมจัดส่งนะครับทางรถไฟนะครับจากสุไหงโกลกไปกรุงเทพนะครับลงที่หัวลำโพงตอนแรกอะผมคิดว่าเขาจะคิดยังไงอะ ตามน้ำหนักของรถอะไรอย่างเงี้ยราคาค่าจัดส่งอะนะแต่ความจริงไม่เลย <laughs> ผมเข้าใจว่ารถหนัก200กว่ากิโลอย่างเงี้ย มันต้องค่าส่งแพงแน่ๆเขาก็ต้องคิดตามน้ำหนักใช่ไหมส่งรถไฟแต่เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะเขาคิดตามซีซีฮะ100เท่าไหร่นะ50ซีซีถึง100อย่างเงี้ยแล้วก็150ถึง300 300ถึง750 750ถึง 1,200อย่างเงี้ยเขาคิดประมาณนี้แต่ของผมเนี่ยขาไปกรุงเทพอยู่ที่ 2,500 ขากลับก็ 2,500 นะครับรวมๆไปกับ 5,000 CBR เนี่ยรุ่นไฟ LED นะจะอยู่ที่ 34,000 ใช่ 34,000 บาทถ้วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจุกๆจิกๆนะครับก็ต้อง เสียตังค์เพิ่มนะครับอย่างเช่นยางตัวนี้ เพราะว่าพี่ A เนี่ยคนที่รับแปลงเนี่ยโปรเจกต์ A เนี่ยหรือพี่ A เนี่ยเขาชอบป้ายยานะครับ <laughs> คนที่ส่งรถไปทำกับพี่แกก็ควรระวังไว้นะ <laughs> เตรียมตังค์ไว้เยอะหน่อย <laughs> ไม่หยอกหยอกหยอกล้อเล่นนะครับพี่ A เนี่ยก็แนะนำนู่นแนะนำนี่นะฮะพี่เขาก็จะแนะนำแต่ของดีๆนั่นแหละมาใส่ให้ทำให้รถดูดีขึ้นก็ใส่เข้ามาส่วนเป็นไฟนะครับเป็นไฟตัวเก่าอ่ะเป็นโคมไฟที่มันออกนูนๆอ่ะเป็นหลอดไฟที่ไม่ใช่ LED อ่ะต้องเปลี่ยนโคมนะครับถ้าไปแปลง จะอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนโคมให้เลยโคมตัวนี้ จากเป็นอะไรเป็นไอตัวโคมนูนๆอ่ะที่เป็นหลอดไฟของตัวเก่าอ่ะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็น LED นะครับ แล้วก็ CB 650F หรือว่า CBR ตัวเก่าตัวใหม่รับแปลงหมดนะครับแต่จะอยู่คนละราคานะครับตัวใหม่ LED นะครับ 34,000 ตัวเก่า 39,000 แต่ณปัจจุบันนี้นะครับมี NX 650 ด้วย <laughs> แต่พี่เขาเป็นรถตัวอย่างนะครับรถนายแบบมีอยู่คันเดียวก็คือรถเจ้าของนะครับรถพี่ A นะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยตัว R โฉม R สามารถแปลงได้แล้วนะครับไม่ว่าจะ CB 650R CBR 650R ตอนนี้พี่ A สามารถแปลงได้แล้วนะครับ แปลงเป็นตัวนี้ CB 500X นะครับถามว่าพี่ A สามารถส่ง อุปกรณ์ไม่ใช่เดี๋ยส่งอะไรเนี่ยพี่ A เนี่ยสามารถ <coughs> ส่งอะไรถึงหน้าบ้านได้ไหมพี่เอไม่ส่งนะครับ เพราะว่าพี่เอบอกว่ารถเนี่ยถ้าแปลงเนี่ยสามารถขึ้นได้คันต่อคันนะครับ ต้องส่งไปให้พี่เอเท่านั้นนะครับผม ไม่สามารถส่งได้นะครับ ไม่ว่าจะครอบถังจะปากนกจะพวกเหล็กเสริมยึดแฟริ่งจะแฟริ่งทั้งชุดทั้งยวงก็ตามพี่เอไม่สามารถส่งขายให้ได้นะครับ เพราะว่าทุกคันต้องแปลงขึ้นคันต่อคันเท่านั้นนะครับ ส่วนไฟท้ายนี้นะครับ ทุกคนเห็นน่าจะเห็นใน insert ต้นคลิปแล้วนะครับ ไฟท้ายเนี่ยไฟท้ายเป็น CBR ไม่ใช่ CBR โทษที BM นะครับ หรือฉลามนะครับ S1000 นะครับ ตัวเนี้ยผมแปลงอยู่ที่ 2,400 นะครับ เป็นแค่สวมไม่เฉยเราถอดไฟท้ายเดิม แล้วก็มันจะมี ไอตัวจับข้างบนถอดออกนะครับ สวมไฟท้าย S1000 เข้าไป แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นครอบไปเฉยนะครับ สวมเข้าไปแค่นี้ฮะ ตัวนี้อยู่ที่ 2,400 บาทนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่เขายังทำอยู่ไหมผมได้มา ใน Tiktok นะครับ ในกลุ่ม Facebook ก็เห็นแวบๆอยู่นะ เห็นพี่เขาขายอยู่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ รถผมในจอดนานแล้วสนิมเขอะหน่อยเดี๋ยว ถ่ายอีกคันนึงดีกว่าอีกคันนึงกำลังมานะ คันนี้ก็สำนักเดียวกันนะครับสำนัก Project A เหมือนกัน นี่โคตรเท่เลยฮะ มาแล้ว จอดตรงนี้ก็ได้ วันนี้ไม่ใช่ทรงทัวริงนะคันนี้ทรง motard นิดนึง เ
เดี๋ยวรอขาตั้งมา
โอเคคันนี้นี่เสียงดังเลยช่วงนี้
พี่ ถ้าขาตั้งไร้ๆอย่ามาคุยกับผมนะ
ทำไมอ่ะ
Magical
เยโดอลูมิเนียมเกรดการบินปะเนี่ย อะไรเนี่ย
Magical
คืออะไรไม่รู้จัก
ยี่ห้อชิวไง Magical ยี่ห้อชิวที่ว่าแพงๆอ่ะ
เยโดอ่ะมา นัดกันไว้ตั้งแต่บ่ายอันนี้เพิ่งถึงใช่ไหม
เพิ่งถึงงานเยอะนี่จะไปหาดใหญ่ต่อไปหาดใหญ่
ไปไหนมา อ๋อโอเคพี่ถ่ายแป๊บเดียวที่เรียกว่าจะนัดว่าพรุ่งนี้
ได้ ก็จันพรุ่งนี้ก็ไม่เป็นไรพี่เอารถตั้งที่พี่ก็ได้
ไม่เป็นไรไม่มีที่จอดไอ้เหี้ย
ไม่ เดี๋ยวมานะทำธุระก่อน
<laughs> โอเค โอเคโอ้ว่าจะถามสักหน่อยโอเคไม่เป็นไร
ว่าครับ
ถามสักหน่อยทั้งหมดเนี่ยรวมๆเนี่ยเราแปลงหมดเท่าไหร่แล้วทั้งหมดเนี่ยรถรวมแปลงเลยรวม
รวมซื้อรถไหม
ไม่รวมซื้อรถเลย
ไม่รวมราคารถตั้งแต่จับรถมาแล้วก็สวีท
ใช่ ใช่ ใช่
ทั้งหมดใช่ไหมก็คือหักราคารถไป
ใช่ หาราคารถไป
โซ่สเตอร์น้ำมันเครื่องนี่คือรวมหมด
เอาก่อนเราซื้อรถมารถเราก่อนหน้านี้เป็นรถอะไร
CB 650F ตัวปี 2017 เป็น
สีกรม
สีกลมแล้วก็เป็นตัว LED
อ่า
แต่เสร็จทีเนี้ยเรามาปังตรงที่ว่า signature เราพี่
อ่า
จริงๆแล้วพี่หันทางนี้หน่อยจริงๆแล้วถ้าพี่เอแปลงรถมาเนี่ย
อ่า อ่า
แกจะทำไอ้นี่เป็นสีดำให้ดำด้านหรือดำแวว
อ่า อ่า
แต่ของพี่เนี่ยไปเคลือบคาร์บอน
อ่า
ไปหุ้มคาร์บอน
อ่า
ส่วนของผมเนี่ย รถผมเดิมและ CB 650F ก็คือมันจะเป็นสองสีเนี่ยสีกรมกับสีเทา
อืม สีกรมสีเทาอ่า
เพราะว่าไอ้เนี่ยไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยเป็นตัว 500X สีแท้ศูนย์นะ
อ่า
แล้วก็พี่เอก็ไปผสม
อ่า
พี่ดูความต่างมันนิดนึงอ่ะไอ้นี่สีเดิมศูนย์
อ่า อันนี้สีเดิม
เดิมศูนย์ไอ้นี่สีผสม
อันนี้สีผสม
พี่เอบอกว่าทำเป็น limited เลยให้แวร์
อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขอบคุณมากนะพี่เอ ไอตัวการ์ดแฮนด์อะ
การแฮนด์
พี่เอจะให้ของแวร์เนี่ยที่ว่าแกสั่งเองแล้วแกมาใส่ให้แวร์
อ่า อ่าอ่า
มันจะไม่เหมือนกัน
อ่าไม่เหมือนกันตัวนี้พิเศษกว่าหน่อยพิเศษกว่าเพื่อนตัวนี้ก็จะธรรมดา
มันจะกลมๆ แล้วก็กลับมาสิ่งนี้พอกลับมาเนี่ย ไปเจอชิ
เจอชิว
วมีขายนะกลับไป
อ่า
ชิวมีขายเพราะว่าเราสั่ง
ชิวเป็น
พับ
เป็นเนื้ออะไรเนี่ย
เป็นเนื้ออลูมิเนียม
อลูมิเนียมราคา
มีทั้งอะคริลิกและก็อลูมิเนียม
อ่า อ่า
อลูมิเนียมก็เดี๋ยวทักพี่ท็อปก็ได้ทักผมก็ได้ในเฟซผมอะ
อ่าเดี๋ยวผมลงไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันเฟซไป
แล้ว ก็ มือคลัตช์เป็นของ
อ่า
L7
ของ
ยืมเพื่อน
L7 ยืมเพื่อน
แล้วก็ปั๊มก็ L7
อ่า
ยืมเพื่อน
ยืมเพื่อนแล้วมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างเนี่ย
เป็นของตัวเองรถก็ยังยืมอยู่
อ๋อ
แล้วก็กระจก CRG ข้อของผู้กองปีไอ้คันที่ว่าสีดำอ่ะ
อ๋ออีกคันหนึ่งอ่า
แกซื้อมา 650F มีตัว
อ่า
CRG ไว้ก็เลยขอแกมา
อ่าอืม
แล้วก็หลังจากกลับมาจากพี่เอ เวมาเปลี่ยนชิวใช่ไหมพี่เวทำสีล้อทำสีปั๊ม
อืม สีล้อสีปั๊มมาให้ดูหน่อย เนี่ย สีล้อล้อสีทองเขาเรียกทองอะไรเนี่ยเขาเรียก
สีทอง ไอ้นี่ทองฮอนด้า
ทองฮอนด้า
แล้วก็มาเปลี่ยนเบาะพี่
สีทองฮอนด้าแล้วก็สีปั๊ม ปั๊มเก๋ แบบโบเก๋สติกเกอร์หลุดปะเนี่ยขี่ๆไปเนี่ย
อย่าดึงอย่าดึง
ไอ้ เหี้ยขี่ๆไปสติกเกอร์หลุดไม่เอานะเว้ยไอ้เหี้ย แบบโบเก๋
อย่างน้อย
<laughs> แต่เท่เท่เท่
เขาก็หันสองทีอ่ะพี่
เออเท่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 
อย่างน้อยเขาก็หันมาสองทีอ่ะ
แต่งแบบงบประหยัดเนาะแต่สวยโอ้ลงตั้ว
แล วก็ไฟมอเตอร์วูฟ
มอเตอร์วูฟตัวนี้2,000กว่าฮะ crash bar มากับรถใช่ไหม
มากับรถแล้วก็ตรงเนี้ยผมให้พี่เอไปทำใหม่เนี่ยพี่ไอ้ตรงเนี้ย
อะไร
powder coat ใหม่
เดี๋ยวโค้ดใหม่
powder coat ใหม่ powder coat ใหม่
อ่า โอ้สวยว่ะ
เพราะว่าตัวนี้ของ
เออสีมันสวย
ใช่พี่เอทำเหมือนกันเลยนะจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมัน swing arm มันสีดำไงตัวเลดถ้าเป็นตัวเก่านี่มันจะเป็นสีอลูมิเนียม
อืมอืมอืม อ่าใช่ใช่สีออกอลูมิเนียมเงินเงินหน่อย
พี่เอก็ไป powder coat ให้
อืมอืมอืม
แล้วก็เห็นตาท็อปใส่
quickshift
quickshift ก็เลยใส่ด้วย
อืมใส่ตัวเดียวกันด้วย เย็ดกลุ่ม
พี่สามารถบอกได้ไหมว่าเวซื้อรถคันนี้เพราะใคร เวเสียโง่นะเพราะว่าเวไปมัดจำรถเวอร์ซี 2,000แล้วก็มาเจอตาท็อปถามว่ารถอะไรวะมาดูมาแชร์มาอะไรเลยนะ
<laughs> อ่าอ่า อ่า อ่า
แล้วก็แม่งตาท็อปว่าโม้เปล่าวะ
อืม
แล้วก็
แล้ววันนั้นกี่โมงนะกว่าจะนอนวันนั้นทักมาหาพี่กี่โมงตี
ตี 3ตี
4
4 พอไม่ได้นอนแล้วก็หารถกันวุ่นเลยนะ แล้วก็คุยกับพี่เอโมกับพี่เอโมจัดเลยแหละจะทำนู่นทำนี่ทำนั่น
เออ
ไปไปมามารถกูปังเฉย
เออ
พี่เอบอกว่าดาว TikTok ปะเนี่ย
เออใช่ทุกวันนี้ก็เป็นดาว TikTok แล้ว
ไม่ใช่ พี่แล้วก็ไฟท้าย signature ผมอีกอย่างนึงไฟท้าย
อ่า ไฟท้ายมาดูไฟท้ายกัน
คาร์บอนนี้ก็คือคาร์บอนของตาท็อปนั่นแลกกัน
แลกกันคาร์บอน
นี่ขาเมียที่เข้าไปวันก่อนนะ
อ้าวเรียบร้อยแตกไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่
โอ้คาร์บอนฉีกหมดละ
แล้วก็ไฟท้ายพี่
อืม
ไฟท้ายเป็นของ
ตัวกระต่ายชมกระต่าย
ตัวกระต่าย
CBR พันไหม
และบิดใช่
และบิด CBR พันตัวของกระต่ายเนาะของผมนั้น
ใช่
S พันส่วนนี้กระต่าย <laughs> คนละแนว
แล้ว ก็สามคันที่อยู่กับรถนี่คือสามแนวนะ
สามแนว touring motard อันนั้นกึ่ง adventure หน่อย
แต่ในอนาคตน่าจะเป็นสีอื่นแล้วก็
อนาคต
up อะไรคาร์บอน up ปั๊ม
คาร์บอน อัพปั๊ม
เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะพี่นะเรามันงบประหยัดเพราะว่าตอนนี้ไปบ้าซูแล้วไง
เราทำไปเรื่อยๆใช่ใช่ใช่ อ๋อเรามีรถอีกคันเนาะเป็นซูเนาะเออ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 เห็นอยู่
ใช่ Suzuki RC อีกคันหนึ่ง แล้วก็ท่อ
อืม
full นะครับไม่ใช่ slip-on
โอ้ อืมท่อเสียงคนเล่าอ่ะท่อ ท่อ
ก็ถ้าใครจะแปลงถามว่าการขับขี่มันต่างกันไหมต่างกันเยอะ
อืมใช่นะ
ต่างกันเยอะมากๆ feeling อะพี่
เออ feeling ใช่
ตอนที่ว่าผมซื้อมาใหม่ๆตอนนั้นนะผมวิ่งเต็มที่แล้วตอนที่เป็น
อืม
naked นั้น
อืม
รู้สึกว่ามีคลิปที่ว่าพี่เอเคยแชร์ 217
อืม อืม
217แต่พอเรามาทำ feeling นี้ยกหน้าสูงก็มี24อะ24หน่อยๆ
ใช่
ไม่ถึง25แต่24หน่อยๆเพราะรถไม่ได้จูนไม่ได้อะไรไง
ใช่ ใช่
แต่ว่าจังหวะของแวบแปลกมันเขาว่าทำไมเวลาไฟตบเกียร์แล้วไฟแลบใช่ไหม
อ่าอ่า
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เพราะว่าเราตบเกียร์มันได้รอบมันอะ
อ๋อไปจูนมาเปล่าจูนกล่องไหมยังไม่จูนใช่ไหมอ๋อ
ไม่จูนยังไม่จูนยังไม่จูนยัง แล้วก็เบาะที่เปลี่ยนอะเบาะนี่ก็คือเอากับพี่ AJ นั่นที่ว่าไอ้รถER สีม่วงอะ
อ่าอ่า
ER สีม่วงกับไอ้รถ S พันสีม่วงอะเอากับแก
อ่าอ่าอา อ๋อ
หรือถ้าใครจำได้รถคันนี้ที่เขาถามกันในกลุ่มเรดไลน์อะตอนที่ว่าไปงานสายบันเทิง11 ปีนั้น
อ่า อ่า อ่า
ที่ว่ามีรถกระต่ายและบิดที่ว่าเบรกหน้าความหน้านั้น
อ่า
เอาแวร์อะไรไปช่วยคนแรกรถคันนี้ที่ว่าอยู่ในคลิปอะ
อ๋อ อันนี้เลย
ใช่
สุดหล่อคนดังนะครับ
เนี่ย
ดาว TikTok
ยืนยันว่าเป็นงานสายบันเทิง11 ปีที่ไป
อ่า ไปมาแล้ว
แล้วก็พี่ก๊อกก้องกาก ถามว่ากากไม่กากไม่รู้แต่ว่าได้รูปมาเยอะเหมือนกันขอบคุณมากพี่ก๊อก พี่ก๊อก
<laughs> อ่า
แล้วก็ตรงนี้มันเป็น2ชิ้น
แล้ว
ก็เลยเอา เขาเรียกว่าอะไรนะเข็ม
อ๋อเข็มกัด
กลัด มากัดไว้
มากัดไว้กลัวมันหลุดโอเค
กลัวมันหลุด แล้วก็ใส่ตา2ดวง
อืม ทำไมตาเข
ก็ได้อยู่พี่ก็ลองรีวิวดูนะพี่นะ
มาหันข้าง โอเค
แล้วก็ผมขอตัวก่อนเดี๋ยวมา เราจะรวมตัว3คันหรือว่า4คันของตัวนาราคันหนึ่งอะพี่
ไม่รู้เหมือนกันสี่คันนั่นแหละ
เดี๋ยวถ้าได้รวมตัวกันเดี๋ยวเรามารีวิวแบบชัดเจน
มีไว้มีโอกาสแล้วกัน
ไม่มีโอกาส
ไว้มีโอกาสนะอืม
เพราะว่าตาท็อปช่วงนี้แกเขาเรียกว่าอะไร stream เกมเยอะเกิน
อืมติดเกมช่วงนี้
ตี 2ตี 3ก็ยังเล่นเกมยัง drift รถอยู่
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับรายละเอียดโอเคเดี๋ยวน้องไปธุระต่อโอเคขอบใจมาก
สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวน้องจอดรถไว้นะครับเราก็มาถ่ายรายละเอียดต่อนะครับ ก็ฟังจากปากเจ้าตัวมาแล้ว เดี๋ยวผมถ่ายเป็นอินเสิร์ตให้แล้วกันนะครับ
Yeah. They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer 'cause no one feels that bad. And it comes from one another, we hurt each other just like a lover, and don't think twice about that. Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, but you either pick yourself up or you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else? I don't need anyone, I'll do it all by myself. I've got scars, put up my guard. I don't wanna get torn apart. I start to feel my heart race faster, it's pumping hard. And all I want is to be something. That's why I just keep on running. Can't stop what you don't see coming. Yeah, and you know I'm coming. How can I trust you if you don't trust me? I do what I do, 'cause it is just me. And nothing is new, no, I'm not lucky. I work my ass off, so I'll be some. You either pick yourself up or you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else? I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ถ้าใครนะครับสนใจนะครับ อยากจะแปลงรถนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์นะครับลิงก์ Facebook พี่เอเนี่ยเขาแปลงรถเยอะแยะมากมายเลยหลายคันเลยนะครับ ตอนนี้คิวน่าจะยาวอยู่นะครับ ติดต่อสอบถามพี่เอนะครับ หรือจองคิวนะครับ ผมขึ้นเฟซไว้ให้ แล้วก็ ลิงก์นะครับอยู่ที่ใต้คลิปนะ สามารถไปติดต่อสอบถามได้นะครับ พี่เขาเนี่ยปากนกเนี่ยมีขายแยกอยู่นะครับ อยู่ที่ 5,000 กว่าบาท สามารถใส่ ตัว 500X ได้นะครับ ขอโฆษณาให้พี่เขานิดนึงนะครับ เพราะว่าพี่เขานี่ก็ดูแลรถพวกผมเนี่ย2คันเนี่ยดีมากนะครับฟิลเนี่ยแบบโทรรายงานตลอดเลยนะครับ เหมือนพี่เหมือนน้องเลยนะครับสำหรับ 34,000 เนี่ยสำหรับพวกผมว่าคุ้มมากนะครับ ได้มิตรภาพกับช่างนะฮะมิตรภาพที่ระยะทางไกลเหมือนกันนะครับ จากภาคใต้กรุงเทพนะครับ ทั้งๆที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนนะครับ จริงๆนะไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนในชีวิตจริงนะครับ เห็นแค่ผ่านทาง Facebook เวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยคอวิดีโออะไรอย่างเงี้ย แต่พี่เอเขาดูแลดีจริงฮะดูแลจริงรถผมเนี่ยภายในนะเปิดออกมาฝุ่นเคอะเลยนะครับภายใต้ถังอะใต้ถังน้ำมันอะพี่เขาก็ล้างให้หมดทุกอย่างเลย service เปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนอะไรให้ใหม่หมดเลย เปลี่ยนหม้อกรอง <laughs> ดูแลยิ่งกว่ารถตัวเองอีกนะฮะบอกให้ดีจริงนะครับรถผม ก่อนหน้านี้ฝุ่นเต็มเลย หม้อกรองเปลี่ยนพี่เขาก็แนะนำผมก็ซื้อส่งให้พี่เขาเปลี่ยนให้นะครับ ส่วนราคารถนะครับ ปัจจุบันนะ CB เดี๋ยวนี้ตัวเก่าไม่ว่าตัวเก่าตัวใหม่เดี๋ยวนี้น่าจะอยู่ที่ 80,000 90,000 แล้วนะครับ แค่ตัวรถเปล่าๆนะครับ ก็สามารถส่งนะครับ หารถสักคันนึงถ้าอยากได้นะ สมมุตินะ อยากได้ก็ซื้อรถสักคันนึงนะครับ ราคา 8-9 หมื่นก็ส่งแปลงกับพี่เอนะครับ ถ้าเป็นไฟ ตัวเก่านะครับ ก็อยู่ที่ 39,000 ถ้าเป็นไฟ LED นะครับ ก็ 34,000 นะครับ กับทัวริงในราคาเท่าไหร่นะ 110,000 120,000 เงี้ย มันก็คุ้มไงทัวริง4สูบนะครับ แรงๆอัด เต็มเหนียงได้เลยนะครับ feel ขับก็นิ่มๆนะครับ นุ่มนวล สบายๆนะครับ แต่ก็ด้วยปัญหา4สูบก็อาจจะกินน้ำมันหน่อย <laughs> นะครับแต่ถ้าว่าแลกมากับความแรงนะครับแรงอัดแรงบิดที่เต็มเหนียงนะครับลูกเสนียงนกเลยอะเต็มเหนียงเลยแหละอัดได้เต็มที่เลยนะครับก็มันนะครับขึ้นเขาลงห้วยสบายๆนะครับ แล้วแต่คนจะชอบนะครับพี่เอก็สามารถแปลงให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ เหมือนผมเนี่ย จริงๆ แปลงว่าจะติดปิ๊บทำเป็นทัวริงนะครับ กลายเป็นทรงนี้มาได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ออกแนวซิ่งๆนิดนึงไปชนมารอบนึง ทนมากเลยตัวนี้ ชนมอไซค์มารอบนึง หลังทำมานะครับ มาด้วยความเร็วอยู่ที่100กว่าๆนี่แหละ150หรือ160นี่แหละไม่แน่ใจเฉี่ยวไปนิดนึงตัวนี้ไม่แตกนะบอกให้แค่ถลอกเฉยๆอันนี้เบี้ยวไปหมดเลยเนี่ย ผมต้องดัดมาเนี่ยเห็นไหมสนิมมันขึ้นอยู่เลยเนี่ยรอยดัดเนี่ย crash bar นี่งอน็อตนี่หลุดเลยอ่ะคลายน็อตนี่หักไปเลย แล้วผมก็ส่งไป หุ้มคาร์บอนนะครับ หลังบริการพี่เอก็แนะนำว่าวิธีเอาออกเอาอะไรยังไงนะครับโอ้เอาออกยากมากพี่เอทำเหนียวมากแน่นแบบแน่นปักเลยอ่ะ แล้วก็วิธีติดตั้งกลับคืนนะครับพี่เอก็ <laughs> แนะนำเหมือนกันนะครับ ว่าใช้อะไรมั่งอะไรยังไงนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามพี่เอได้นะครับมาขายของให้พี่เขาหน่อยแล้วก็มารีวิว <laughs> เราไปทำรถเขาแล้วแต่รู้สึกประทับใจอย่างเงี้ย พี่เขาดูแลดีจริงๆนะครับไม่ว่าจะก่อนขายหลังขายการแนะนำนะครับ ดูแลรถเหมือนพี่เหมือนน้องเลย นะครับผม ส่วนรถเจ้าแวเนี่ยรู้สึกว่าเป็น CB นะครับ 650F เป็นตัว 2018 ไหมสีกลมสีเทานี่เลยกับสีเนี้ยสีเดิมมันแล้วก็สีกลมนี่เลย ได้มามือสองนะครับ วันนั้นผมแปลงรถมาแล้วเอาลงเฟซน้องมันเห็นหน้าเฟซไม่รู้ ตีสองตีสามนี่แหละน้องมันเห็นหน้าเฟซวันนั้นผมหลับแล้วมันทักโทรมาหาผมตีสี่ <laughs> มันบอกว่ารถพี่รุ่นอะไรมันอยากทำบ้างอยากได้บ้าง ก่อนหน้านี้น้องไปจองรถอะไรนะ650 Versys มา ก็เสียค่าจองไป 2,000 ยกเลิกไปให้เขาไป แล้วก็มันก็ไปหารถคันนี้มาเป็น CB นะครับแล้วก็ สักพักนึงแหละเก็บตังค์อยู่ค่าแปลง 30,000 กว่าบาทแล้วก็ยัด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 ไปส่งให้พี่เอเขาขึ้นรถสไลด์ไปเลยกรุงเทพเลย ส่วนผมนี่ส่งรถไฟนะครับ ขึ้นรถสไลด์ ไปทำก็ ไม่ได้จบแค่ 34,000 หรอกจริงๆพี่เอยัดนู่นยัดนี่ป้ายยาแนะนำแต่ของดีๆให้น้องๆนะเนาะอย่างว่าเลยอันนี้ดีนะอันนั้นดีนะก็นั่นแหละ อย่างว่าเลยเนาะ เราก็อยากให้รถเราสวยออกมาดูดีเนาะเราก็ยัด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 ไปเพิ่มนิดๆหน่อยๆฮะไม่ได้เยอะมากเนี่ยอย่างนี้ก็แปลกเพื่อนเนี่ยอย่างนี้ก็เพิ่มตังค์ขึ้นมานิดนึง ไม่ได้เยอะมากนะครับมันก็ทำสีล้อตกแต่งนิดๆหน่อยๆเนี่ยไม่ได้แต่งเยอะเลยเนี่ยเขาจัดมาเขาเอาทรง motard นะครับทรง touring ทรง adventure แล้วแต่คนชอบเลยคัดสรรได้เลยนะครับ touring ก็3ปี๊บโออีกคันนึงเนี่ยไม่ได้มานะครับไม่ว่างติดต่อไว้แล้วไม่ได้ ก็เหมียวไอ้อ้วน เขาไม่ว่างนะครับอีกคันนึงนี่ติดปี๊บ3ใบโอเท่มากใครๆก็น่าจะเห็นแล้วแหละรถพี่พศนะคันสีดำอ่ะที่แต่งเต็มเหมือนยานแม่เลยคันนั้นคันนั้นอ่ะดังนะครับเนี่ยฮะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับชอบยังไงก็ติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยเงียบๆหน่อยนะครับติดเกมอยู่บ้านไม่ได้ออกทริปไม่ได้ไปไหนเลยแต่ว่า มีคนนะครับขอเข้ามาให้รีวิวนะครับให้ดูรายละเอียดหน่อยอะไรประมาณนี้ส่วนมากก็ถ่ายแบบผ่านๆเนาะขับรถขี่รถผ่านแบบถ่ายคลิปผ่านๆนะรีวิวผ่านๆก็เลื่อนไปเลื่อนมาไม่ได้เล่ารายละเอียดอะไรมากไง วันนี้ก็มาเจาะนะครับเจาะลึกไม่ถึงว่าเจาะลึกหรอกก็ยังห้วนๆเหมือนเดิมไหมรีวิวลอยๆไหม <laughs> ก็เล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับก็ผมก็รีวิวไม่เก่งเนาะทุกคนก็รู้หลังจากที่ติดตามผมมา ผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้ว่าผมคือใคร <laughs> โอเคไม่เป็นไรฮะโอเคครับขอบคุณมากครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ใส่หูฟังนะครับ <laughs> เพื่ออรรถรสในการฟังเสียง มาคันนี้มั่ง มีเด็กมาดูด้วย <laughs> เด็กมาดูถ่ายคลิป โอเคครับ